Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม หกสิบเก้า โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม สาม สี่ สาม สี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ย่านสะพานเหลืองเขตบางรัก จะพามาทานหมูสะเต๊ะเจ้าเก่าที่ขายมากว่า เจ็ดสิบ ปี ที่ร้านนี้เลยค่ะ สว่างหมูสะเต๊ะเจ้าเก่า ร้านสว่างหมูสะเต๊ะเจ้าเก่า ตั้งอยู่ในซอยสว่างหก ตัวร้านจะอยู่ตรงตึกแถวหัวมุม ปัจจุบันเปิดขายมากว่า เจ็ดสิบ ปี ตัวร้านจะเป็นร้านชั้นเดียว หน้าร้านจะทำการปิ้งหมูสะเต๊ะ ส่วนภายในร้านนั้นก็จะมีที่นั่งประมาณ สองถึงสาม โต๊ะได้ค่ะ เป็นแบบ Open Air เลยนะคะมากันที่ร้านหมูสะเต๊ะ เมนูเด็ดที่นี่ก็คงไม่พ้นหมูสะเต๊ะค่ะ ทางร้านปิ้งด้วยเตาถ่าน มีกลิ่นหอมไฟ แต่ไม่ต้องกังวล เพราะว่าในส่วนที่ไหม้นั้น ทางร้านจะตัดออกให้แล้ว ตัวหมูใช้หมูสันนอกไม่ติดมัน หมักเครื่องเทศ ตรงปลายไม้จะมีส่วนมันเล็กน้อย หมูสะเต๊ะจึงไม่เลี่ยน และสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ น้ำจิ้มนั่นเองค่ะน้ำจิ้มของทางร้านก็จะมีรสอร่อยเข้มข้น น้ำจิ้มจะเน้นความมัน หอม หวาน เค็มเผ็ดอย่างลงตัว และมีถั่วอยู่เยอะ ทานกับหมูสะเต๊ะทุกไม้ ได้รสกลมกล่อม เสิร์ฟมาพร้อมกับอาจาดแบบจัดเต็ม หรือจะลองสั่งขนมปังปิ้ง มาทานคู่ด้วยเลยก็อร่อยลงตัวไปอีกแบบเลยนะคะ ร้านสว่างหมูสะเต๊ะเจ้าเก่า เปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบ นาฬิกา สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สามเก้าหก สี่สามหกห้า อย่าลืมนะคะ นึกถึงหมูสะเต๊ะเจ้าเก่าที่ขายมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ต้องร้านสว่างหมูสะเต๊ะเจ้าเก่า รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm